โปรโมชั่น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ชุดพร้อมตกตามนี้เลย คัน Challenger จากค่าย Ashino มีครบทั้ง spin และ bait ขนาด หก ฟุต สอง ท่อน มีให้เลือกด้วยกัน สอง สีนะคะ สีเขียวและสีแดงตามนี้เลย คันพร้อมรอกนะคะ สามารถเลือกได้ ชุด spinning จะเป็นรอก Cario เบอร์ หนึ่งพัน เลือกสีได้นะคะ ชุด bait คู่กับรอก Ashino เอ สองศูนย์ศูนย์ หมุนขวา และ เอ สองศูนย์หนึ่ง หมุนซ้าย ติดตามของแถมท้ายคลิปจ้า มาเริ่มกันที่คันเลยค่ะลูกค้า คัน Challenger มีให้เลือกทั้ง spinning และ bait และยังสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าจะรับเป็นสีเขียวหรือสีแดง ด้ามเป็นยาง
ด้าน
อี วี เอ ทรงพุดเดิ้ลจับถนัดมือรีซีท
ตัว
Ashino มีให้เลือกทั้ง spinning และ bait เลยนะปอกิฟแต่งลาย New Model โคนคันแต่งลายดีไซน์สวยไม่ซ้ำใคร มาดูที่ detail ของคันกันดีกว่าค่ะ รุ่น Challenger Line weight แปดขีดหนึ่งเจ็ด แอล บี lure weight เจ็ดขีดยี่สิบเอ็ด กรัม คัน spinning guide สองขา วางไกด์ทั้งหมด หก ตัว และคัน bait เป็นไกด์สามขา วางไกด์ทั้งหมด เจ็ด ตัวค่ะ ชุดโปรโมชั่นมาพร้อมรอกนะคะ มีรอกครบทั้ง spinning และ bait เช่นเดียวกับคันค่ะ รอก spinning เป็นรอก Cario เบอร์ หนึ่งพัน พอดีกับการใช้งานคัน หก ฟุตนะคะ ตัวรอก Cario นะคะจะเป็น สี่ บี บี รอบ ห้าจุดสาม ต่อ หนึ่ง เบรก สอง กิโล ตัว body เป็นเนื้อกราไฟต์ spool โลหะ ซี เอ็น ซี เจาะแต่ง knob ไม้ มือหมุนพับได้ มีให้เลือก สอง สี สีแดงและสีทอง รอก bait หรือรอกหยดน้ำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะรับเป็นหมุนซ้ายหรือหมุนขวา รอก Ashino รุ่น เอ สองศูนย์ศูนย์ หมุนขวา และ เอ สองศูนย์หนึ่ง หมุนซ้าย ประกบคู่กับคัน Challenger ได้พอดีค่ะ รอบ เจ็ดจุดสอง ต่อ หนึ่ง สี่บวกหนึ่ง บี บี เม็ดหน่วง เจ็ด เม็ด เบรก สี่ กิโล spool อลูมิเนียม knob ยาง อี วี เอ มีให้เลือกด้วยกันถึง สอง สีนะคะ สีทองและสีม่วง สวยดุแน่นอน ของแถมที่ทุกคนรอคอย ตองแปดจัดเต็มให้เลยค่ะ ผ้าบัฟ กบยาง กระดี่ ชุดนี้ชุดเดียวคุ้มสุดๆ เพียงชุดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ได้ไปพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับโอนเงินเราจัดส่งให้ฟรี แต่สำหรับเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม หกสิบ บาทจ้า รีบหน่อยนะ ชุดโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด สั่งเลย